ฮ้อนเนาะ เป็นฝุ่นเนาะ เอาใหม่ นับ
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、11、12、13、14、15、16、17、18
เพิ่นดังไฟอยู่กำแบบจั่งซี้ท่านผู้ชม ต้มน้ำเนาะ โดย แม่เองบ่อยู่กำ โอ้ น้องสาว
สบายดีท่านผู้ชม
สบาย ท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งหมูเด้อ
เดี๋ยวสิมาเบิ่งงูเด้ อ
โอ้
หมูเต็มเลย
เว้าเป็นเด้อ ชื่อหยัง บอกท่านผู้ชมหน่อยติ
อิชิตัน
ซื้ออีชิตัน
ก็คือร้านน้องนาเองท่านผู้ชม อิชิตันกับน้ำทิพย์เอื้อยกับน้องเพิ่นเนาะ เพิ่นเห็นน้องนาจับกล้องเพิ่นว่าเช้าจุนาสบายดีท่านผู้ชมในตี้เพิ่นว่าน้องนาก็เลยว่ามาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหมูแล้วก็เห็น เพิ่นสีขาวแด่เนาะเดี๋ยวน้องนาพาไปเบิ่งเด้อ สีขาวบ้านเฮาเป็นแบบใด อะ ว่าจังไดยูทูบเบอร์ มากล่องในร้านน้องนาท่านผู้ชม อ้าวน้ำทิพย์เว้าเบิ่งพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดหยังแล้วก็เห็นหยังแด่
พาท่านผู้ชมมาเบิ่งหมู
ถ้าหำเด้ เอาติดไม้หมู หมูเป็นแนวไหนเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแด่
หมูมันก็ห้อง
หัวกวนเอื่อย
เอาแน่
โอ้อยากได้ไหม
เอาลองก่อน
ร้านน้องนาน่าฮักบ่ท่านผู้ชม เอาถ้าหามเว้าติบัดนี้ เอาท่านผู้ชมมาเฮ็ดหยัง
มาเบิ่งหมู
หมูเป็นแนวใด
เป็นฮะ เดี๋ยว
เพิ่นหิวข้าวบ่จักนี่อิชิตันป้อนไอ้หมูนี่ติ
เขาไอ้หมูบ่
โอ้เดี๋ยวของกินเพิ่น
ใส่
เศษอาหารเพิ่นกินเศษอาหาร เอาเบิ่งตัวใดอีก
ตัวแดะ
ลกเว้ย
โอ้หมูมีจักโตนี่เขาเอาไปขายเบิดแล้วนี่
หมูมีหนึ่ ง
หนึ่งน่ะบ่มีหยังอีก โอ้ยโลมโอ้เก่ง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 บ่เป็นหยังเด้อ เป็นหยังเกือบจะมันอันนั้นพริกแล้วฮะ
อ้าว
ปัดออก
คือนอนหอกอยู่
ปัดออกเปื้อนเด้อจักหน่อยจังล้างเนาะ โอ้มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวถ้าหามซองเบิ่งใกล้ๆมีอีกได้ตัวหนึ่งค่ะ หมูบ่ได้กัดดอกหมู เอ้ามันเอิ้นถ้าหำ หมูเอิ้นทะหำ
มันบอกว่าเป็นหยัง
มันบอกอิชิตัน
โอ้มันบอกว่าอิชิตันบ่โอ้นี่เด้ห้ำหำเกลือบ่
อย่าเกลือ
เกลือบ่ มาเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
โอ้ เกลือมันไหนสิบ่
เกลือกะถอกเอาใส่นะเอาน้ำใส่และกินซื่อๆก็ได้คือกัน เอาเกลือตักถอกลงให้เราเด้แต่ว่า
แล้วเฮ็ดจังได เอาหยังตัก
ก็คู่เรานี่เด้ของตัก
นี่
โดย
อ๋อให้มันนี่เอาน้อยหนึ่งบ่
เอาหน่อยหนึ่ง
เอาน้อยหนึ่งสามีเนาะ
ตอกอยู่นั่นดิ
เออเอาอยู่ใส่
เอาลงให้เราเบิ่งว่าเรากินบ่แล้วมีกะคู่แล้วอยู่
กินบ่แม่นามาตีนี่เอา
อย่าห้องแม่ไม่จริง
แล้วกินบ่แล้วบ่กินแบบฝุ่นตะกอยใส่น้ำแบบนั้น
ไม่ ตะกอนเสนาม
อันนี้หมูลาดบ้านเฮาท่านผู้ชม จะเป็นตัวน้อยๆแบบนี้เนาะ
เอาดูนะยังค่ะ
ใส่โอ้ตัวนั้นแม่นเพิ่นผูกไว้แนวนั้นท่านผู้ชมปะ
ไปเบิ่ง
เอาพิธีกรหน่อยเฮาเว้าติ
อ้าว
ฮะ
หมูอีกตัวหนึ่ง
หมูโอ้เพิ่นคาดหลัง
ท่านผู้ชมเบิ่งหมูนี่
หมูมันเต้นหมูเต้นหมูหน่อยเต้นหมูหน่อยเต้น
บ่แม่นเต้นแล้วค่ะโอ้เพิ่นคือมัดแบบนี้สิเนาะ
เข้ามาดูแล้ว
เออเพิ่นดินแบบดินอยู่ขี้ฉีกเนี่ยนี่ท่านผู้ชม
แล้วบอลนอดเพิ่นอยู่
เด้บ่นอนเพิ่นแหละบ่นำเพิ่นเด้หันดินให้ท่านผู้ชมฟังแหน่โอ้เพิ่นหันดินเก่งแหน่เอาอีกวันหนึงติใกล้โอ้ไปแอบจะหันดีดเอาไหมเอาไหมอีกวันหนึงโอ้คักเว้ยใช้แขวยิงแขวเนี่ยใช้เอออาหารดินอีกวันหนึง <laughs> ไม่นะพาเพิ่นมาเบิ่งหมูท่านผู้ชมเพิ่นอยากเบิ่งหมูดิชิตันจักปีล่ะ ฮะ
เพิ่น5 ปี
5 ปี
น้ำทิพย์เด้จักปี
8
เฮียนปหยัง
ป.3/1
อีสิตันเด้ฮะ
เราอนุบาล 3
บ่
อนุบาล 3
เอานับนับเลขเป็นภาษาจีนสู่ฟังเด้ เฮ็ดจังซี่ให้เอื้อยแบบใหม่เด้ เอาให้หลานน้ำทิพย์เพิ่นเฮียนโรงเรียนจีนท่านผู้ชม
นับฮอดไส
นับฮอดไสก็นับ
มาสิติดให้นี่
โอเค
จะติด
ว่าน้ำทิพย์สินับฮอดไสเอา
ไปบ่ติด เนาะ ติดโลด
เป็นภาษาจีน
บ่ติด
มันน่ะบ่ติด
เอื้อยบ่ติด เอื้อยบ่ติดจะถือให้เอื้อยซื่อๆ ถ้าหำถือซื่อๆ ถือแบบสัมผัสเด้ เออ เอาน้ำทิพย์นับ
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、11、12、13、14、15、16、17、18、15。 <laughs> 二十 ได้แล้ว
โอ้ ได้ส่ำนั้น ได้ฮอดเลขหยัง
ไอ้หอดเลข 100 หรือว่า
100
แม่นซะบ่ท่านผู้ชม น้องนาก็บ่จักเด้อ
แม่
บ่ได้เรียนจีนเด้อ
มันแม่น100
ถ้าหำเด้
100
ถ้าหำเด้ ได้หยังแหน่ไปโรงเรียน
ที่แต่แล้วไหลหัว 30
บ่ เอาที่ถ้าหำ
30
ฟังอีสิตันเพิ่นสินับท่านผู้ชม เอ้า
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。
แม่นบ่ทิพย์ เพิ่นเว้าถูกบ่ พ่อเฒ่าเฮ็ดหยัง เลี้ยงไก่บ่ โอ้ เป็ดน้อยหลายขนาดเนาะ โอ้ พ่อเฒ่าเพาะเองบ่นี่ เพาะพันธุ์เองบ่ โอ้ เพิ่นเอิ้นเพาะพันธุ์บ่ อบเนาะ เป็ดน้อยท่านผู้ชม เป็ดน้อยไก่น้อย จักโตพ่อเฒ่า
คาปาย
จิ๊บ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  แถวนี้จะบ่มีตลาดท่านผู้ชม เพิ่นก็จะปลูกผักกินเองแบบนี้สิเนาะ อันนี้ผักหอมป่นบ้านเฮาเอิ้น หรือว่าผักหอมห่อเนาะ ถ้าเป็นต้นอย่างเดียวแบบนี้เพิ่นเอิ้นผักหอมห่อ ถ้าว่าปนกันแบบมีผักแบบจั่งซี้แหน่นี่เพิ่นเอิ้นหอมป่นท่านผู้ชม อันนี้กะผักชีหอม นี่กะผักหอมเปย์ เอิ้นคือกันบ่ท่านผู้ชม บางคนเพิ่นก็เอิ้นผักเลื่อยเนาะ ผักใบเดือย เพราะว่ามันจะมีหนามจั่งซี้เดะ นี่กะผักกาด นี่กะผักบั่ว นี่ผักนาง ปลูกบ่ผัก
โอ้ my god.
ผักเพิ่นปลูกงามขนาด
เต่า
ไปย่างมาหลิ้นพี้
โย่ โย่ โย่
โอ้ แม่เฒ่าเฮ็ดหยัง ดังไฟเฮ็ดหยังยามคืน โอ้ อยู่กำอยู่นี่บ่ โอ้ เพิ่นดังไฟอยู่กำแบบจั่งซี้ท่านผู้ชม ต้มน้ำเนาะ โดย แม่เองบ่อยู่กำ โอ้ น้องสาว คำตะรดเคยเห็นบ่ท่านผู้ชม กินได้บ่แม่ โอ้ ถ้ามันสุกมันกินได้ เป็นแบบบักเขียบเนาะแม่เนาะ เนื้อเป็นแบบใดแม่ เนื้อมันเป็นแบบใด โอ้ ส้มๆ ว่าซั่น หมากสับปะรด มีแต่หมากไม้แปลกๆ นะท่านผู้ชม บ้านเฮา
ท่านผู้ชมมาเบิ่งหอยเด้อ
ชาวบ้านบ้านนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบนี้ท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นกำลังปล่อยน้ำใส่นาเนาะ ช่วงนี้ก็จะแม่นนาแซงท่านผู้ชม นาปีเฮ็ดไปแล้วแหละเนาะ นี่ นาปีเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สีเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่า หลังจากที่ปลูกข้าว เกี่ยวข้าวมาแล้ว ได้เป็นแบบข้าวเปลือกมาแล้ว เฮาสิสีมาเป็นเม็ดนี่จะเป็นแบบใดท่านผู้ชม เพิ่นจะมีวิธีสีออกมาแบบใดที่แบบข้าวเฮากินประจำวันเนาะ น้องนาบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ ว่าวิธีสีข้าว โฮงสีข้าวเป็นแบบใด แบบอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแกบเนาะ แกบออกมาจั่งซี้ท่านผู้ชม สะโพกน้องนาว่าแม่นหยังยาวๆเป็นไม้ออกมายาวๆจั่งซี้ แบ้ส่ำสิกินแกบเลย นี่ สัตว์ออกมาเป็นหูแนวนี่ ว้าว คักเนาะ บักสูงๆหนึ่ง
ทุกคนเบิ่งหมูกะซ้ำนี่แหละเด้อ
แน่
นี่มื้อหน้าสิพามาเบิ่งอีก
เอ๊ะ
มื้อหน้าพักจะบอก
มื้อหน้าถ้าพักสิพามาเบิ่งอีก
เพิ่นหมายความว่ามื้อหน้าพักโรงเรียนเพิ่นสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหมูอีกเพิ่นว่า
มื้อหน้าพัก
มื้อนี้ก็ได้เบิ่งหมูเบิ่งคนสีข้าวท่านผู้ชมถ้าหามเบิ่งหมูเป็นแนวไหน
โคตรม่วน
คำทิพย์เด้
ม่วน
สบายดีท่านผู้ชมก่อนปิดคลิป
สบายดีท่านผู้ชม
นี่ก็ขอลาปิดคลิปก่อนเด้อ
นี่ บายบายสบายดี ตาน้องนาจะมัก เว้าเก่งแนวนี้ท่านผู้ชมเพิ่นจะมักถ่ายคลิปเนาะ